สวัสดีครับ พี่พี่ เอฟ ซี IZE USED CAR วันนี้น้องจัดของขวัญปีใหม่ให้กับพี่พี่ เอฟ ซี IZE USED CAR อีกสักหนึ่งคันนะครับ ใครที่ชอบรถยนต์ราคาถูกถูกกว่ามอเตอร์ไซค์และได้รถยอดนิยมแบบนี้ไปใช้งานนะครับ คันนี้จัดให้เลยนะครับ HONDA JAZZ GD ปี สองพันสี่ นะครับผมมือเดียวป้ายแดงออกห้าง เป็นรถของ เอฟ ซี เรานะครับ เอามาฝากขายนะครับ เนื่องจากแกไม่มีที่จอดนะครับ แกออกรถใหม่ป้ายแดงจึงนำมาฝากขายนะครับ ที่สำคัญนะครับ คันนี้นะครับ สีมีริ้วรอยเยอะมากๆ แกจึงทำสีให้ใหม่ทั้งคัน ก่อนที่จะมาฝากเราขายนะครับ คันนี้เพิ่งออกจากอู่สีมาเมื่อวานเองนะครับ เพิ่งออกจากอู่สีมาเมื่อวานนะครับ น้องขายให้ตามสภาพในราคาแค่หลักหมื่นบาทเท่านั้น ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือสองหรือมอเตอร์ไซค์ป้ายแดงแน่นอนนะครับ เป็น Jazz GD ปี สองพันสี่ มือเดียวป้ายแดงออกห้าง เกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานไม่เคยติดแก๊สนะครับ ผมไม่ได้เก็บงานใดๆให้ทั้งสิ้นนะครับ เพียงแค่เป็นธุระล้างสีดูดฝุ่นและถ่ายคลิปรีวิวให้กับเจ้าของที่เขาต้องการฝากเราขายเท่านั้นเองนะครับ แต่รถโดยรวมจากการตรวจสอบบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำแอร์เย็น เกียร์ดี เครื่องดีช่วงล่างพอได้นะครับผมยางเป็นยางปี ยี่สิบ ทั้ง สี่ เส้น ดอกยังหนายังสามารถใช้งานได้อีกหลายโลนะครับ ส่วนเรื่องสีเงาฉ่ำทั้งคันสี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันเพิ่งจากออกจากอู่สีมาเมื่อวานนี้เองนะครับผมเราไปรับมาให้เขานะครับ เราก็เอามาแค่ล้างสีดูดฝุ่นให้เท่านั้นเอง เอกสารมีครบพร้อมโอนนะครับ เอกสารมีครบพร้อมโอนนะคะ คันนี้เป็นตัวท็อปด้วยนะครับ พวงมาลัยมีแอร์แบ็กฝั่งคนนั่งข้างมีแอร์แบ็ก มีเจ็ด speed ที่พวงมาลัยนะครับ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับผม แล้วก็เลขไมล์นะครับ วิ่งมาแค่ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับผม ภายในเป็นเบาะกำมะหยี่ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ไม่ฉีกไม่ขาดนะครับ เนื้อตัวก็ดูสะอาดสะอ้านดีนะครับ ภายในก็ถือว่าสะอาดสะอ้านดีนะครับ เจ้าของเก่าก็ค่อนข้างดูแลรักษานะครับผม รถโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับ จากการที่ได้ทดลองขับให้นะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ไม่แพงนะครับ ในราคาแค่หลักหมื่นนะครับผม ปกติถ้าเราขายเองเราเอามาทำขายเอง ผมขายอยู่แสนต้นๆอยู่แล้วนะครับ แต่คันนี้ขายให้ในราคาแค่หลักหมื่น ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์แน่นอน แต่เราขายให้ตามสภาพนะครับ เราไม่ได้เก็บงานใดๆให้ทั้งสิ้นนะครับ รถแจ๊สเป็นรถที่พับเบาะหลังลงไปได้นะครับ ใครที่ชอบขนของนะครับ สามารถพับลงไปได้นะครับ พับราบลงไปได้เลยนะครับสำหรับเบาะตัวเนี้ย พับราบลงไปได้เลยนะครับผม หลุมอะไหล่คันนี้สวยงามเดิมๆ ไม่เคยเจาะติดแก๊สอุดแก๊สแต่อย่างใดยางอะไหล่แม่แรงต่างๆ ยังอยู่ครบนะครับ เบ้าไอโชไอเขาเรียกอะไร ซอกหลังนี่ก็เดิมๆนะครับ ไม่มีการชนหนักนะครับ ฝากระโปรงก็ไม่เคยแกะเลยนะครับผม ด้านหลังนะครับ ฝากระโปรงไม่เคยแกะนะครับ ในคลิปนะครับจะไม่มีไอ้ตรงนี้นะฮะ ไอ้ตรงนี้หายไปนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ มันมีอยู่นะฮะ นี่นะครับ ที่บางคนสงสัยว่ามันหายไปมันมีอยู่นะฮะ นี่นะครับ มันหลุดเดี๋ยวผมติดติดให้นะครับ เดี๋ยวผมติดให้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะฮะ ครบแน่นอนนะครับ ครบแน่นอนไม่ได้หายไปนะครับ ต้องอธิบายให้ชัดเจนก่อนนะครับ เดี๋ยวเราอ่าคันนี้มีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ด้วยนะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปทดลองอ่าไปดูห้องเครื่องแล้วไปทดลองขับกันนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ เครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับ ไม่มีสั่นไม่มีสำลักเลยนะครับ เครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับ เลขไมล์มันน้อยครับแสนหกสำหรับรถปี สองพันสี่ ถือว่าวิ่งน้อยนะครับ ถือว่าวิ่งน้อยมาก ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านดีไม่หยดไม่ย้อยไม่เยิ้มเบ้าโช้คซ้ายเบ้าโช้คขวาเดิมๆจากโรงงานฝากระโปรงหน้าเดิมๆจากโรงงานนะครับ เพจหน้าเดิมจากโรงงานเลขเครื่องเลขตัวถังตรงหมดนะครับรถไม่ได้มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่เขาฝากขายนะครับ เราก็ไม่ได้เอากำไรอะไรเยอะนะครับ เน้นไปไวนะครับ เพราะว่าปีใหม่แล้วด้วยก็จัดเป็นของขวัญให้กับ เอฟ ซี IZE USED CAR ได้เอาไปใช้งาน ก็ขอบคุณพี่เจ้าของด้วยนะครับ ที่เมตตาแล้วก็แบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ของเราได้เอารถดีๆ ไปใช้งานในราคาถูกๆนะครับ ในราคาถูกๆนะครับ เข้าไปอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับ แอร์นี่เย็นฉ่ำเลยนะครับ เปิดแค่เบอร์สองเองนะฮะ ใส่เกียร์ดีเหยียบเบรกนะครับ นี่นะฮะ เครื่องเดินนิ่งเรียบดีนะครับผม ช่วงล่างพอได้นะครับ เครื่องเกียร์โอเคนะครับผม ช่วงล่างพอได้ในที่นี้หมายความว่าไง ขับได้ครับ ขับโอเคนะครับ วิ่งเรียบๆเงี้ยไม่มีดังเลยนะครับ ขึ้นลูกระนาดลงหลุมอาจจะมีตัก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 นิดนิดหน่อยหน่อยๆนะครับ ตามอายุรถนะครับ ก็ไป service ก็ไม่กี่ไม่กี่บาทนะครับ หลักร้อยหลักพันนะครับ ก็ไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ขึ้นลูกระนาดเมื่อกี้มามันก็โอเคนะครับ แล้วก็วิ่ง แปดสิบร้อยก็ไม่ได้สั่นไม่ได้อะไร ไม่ได้ส่ายไม่ได้อะไรนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ แต่เราต้องบอกเราต้องรายงานตามตรงนะครับ ไม่ใช่บอกว่ามีตำหนิเล็กๆน้อยๆแล้วเราบอกมัน perfect มันไม่ใช่นะครับ มันไม่ใช่นิสัยของเรานะครับ เรารายงานตามตรงนะครับ ใครที่อยากได้นะครับ คันนี้จัดเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่ๆ เอฟ ซี IZE USED CAR ได้เอาไปใช้งานนะครับ ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองนะครับ กรุงเทพปริมณฑลผมส่งฟรีนะครับ ต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์นะครับผม เห็นคลิปแล้วถูกใจนะครับ รีบจับรีบจอง ผมบอกเลยว่านะครับว่ามันอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับ ซื้อให้เป็นของขวัญปีใหม่ลูกลูกหลานๆก็โอเคนะครับ เอาไปขัดขับเอาไปใช้งานนะครับ ขับขี่ไปมหาลัยขับขี่ไปเรียนนะครับ ให้คนเฒ่าคนแก่ขับขี่หาหมอ ขับขี่ไปจ่ายตลาดก็โอเคนะครับ เป็นรถที่อึดถึกทนอีกหนึ่งรุ่น แล้วก็วัยรุ่นนิยม แล้วก็ราคาก็ไม่แพง แล้วก็ซ่อมบำรุงก็ถือว่าถูก แล้วก็เป็นรถที่ไม่จุกจิกนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ อันนี้เราวิ่งอยู่ประมาณ หกสิบ นะครับ ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจำไอ้สะพานให้ดูนะครับนี่นะฮะ นี่นะฮะ เห็นไหมฮะ มันก็วิ่งโอเคนะครับ มันไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ผมขับขี่ดีจริงๆนะครับ หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย อยู่ไกลมาดูรถไม่ได้ อยากจะให้ส่งจริงๆ มัดจำมาเรามีบริการสไลด์ออน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ถ้าท่านอยู่ไกลมากๆ ค่าส่งจะแพงนะครับ แนะนำให้มาขับเองดีกว่านะครับ สามารถขับขี่ทางไกลได้เลยนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนนะครับผม หากขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ขอบคุณครับ